ย่างขึ้นเนื้อครับเหมือนพาพี่น้องไปเบิ่งด้านบนครับ ไปน้ำกันครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องของฝ่ายมณีบ่าวอีสานพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวเบิ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับพี่น้อง มีเวลามีโอกาสนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ ไปน้ำกันครับไป ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณท่าเรือสัตหีบนะครับซึ่งเป็น หม่องจอดเรือครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ พาพี่พาน้องไปเดินไปเที่ยวน้ำกันครับ ไปเบิ้งครับ มาครับ เดี๋ยวผมพา ไปเบิ้งครับ คันใหญ่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ ว้าว ไปได้แบบนี้ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังเดินทางมาครับ ขึ้นชมครับ มีสองขั้น สองลำบักใหญ่เลยครับ เกือบซ้ำสนามฟุตบอลไปเลย นะครับ เดี๋ยวขึ้นถึงเรือเขาจังเบิ่งกันอีกเรือครับพี่น้องไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึงนะครับ หอดนะครับพี่น้อง เรือหลวงจักรีนฤเบศร เอาไปย่างขึ้นครับ ต้องให้ล้างเท้าก่อนครับ ล้างเท้าครับ ล้างตีนเหยียบ เหยียบ ขาเสื้อครับ ก็ซับรองเท้าเดินขึ้นครับไปพี่น้อง ไปเบิ้งครับข้างใน แน่เขามาเรียบร้อยครับพี่น้อง ภายในก็จะมี ร้านค้าสวัสดิการนะร้านค้าสวัสดิการครับ ยังบ่แล้วเลยครับนี่เป็นบริเวณใต้ท้องเรือนะครับนี่ คือใต้ท้องเรือนะครับข้างใน ทาง นะครับ เดินทางขึ้นเข้าคิวแล้วครับ นักท่องเที่ยวมาหลาย เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งคลิปไปยาวๆครับ ยาว มาแล้วครับ ทางขึ้น ไปแล้วครับ ทางขึ้น หมดแล้ว เดินข้างใน ข้างหลังมา ขึ้นมาถึงแล้ว นะครับ มันเป็นเสียง เราต้องเดินขึ้นบันไดครับ ขึ้นไปจักสั่น ขึ้นไปอีก นะ ว้าว ถึงแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ ริมหาดครับ ไป วิวสวยครับ ไปยาวๆครับ อันนี้คือด้านข้างครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดาดฟ้าด้านบนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนครับ ด้านบนนะครับ ไปดูด้านบน บรรยากาศนะครับ บริเวณที่จอดนะครับ จอดเรือน้ำ โอ้ งามครับพี่น้อง เดี๋ยวมันคลิปยาวๆครับช่วงนี้ เราก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ ย่างขึ้นจากด้านล่างนะครับ เพื่อขึ้นสู่ชั้นดาดฟ้าของเรือครับ ลานนะครับ ที่มาเที่ยวครับ ด้านบนครับพี่น้อง ไป ถึงแล้วครับพี่น้อง ว้าว คุณครับ โอ้โห มาแล้วครับ นะครับ นี่คือบริเวณนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องย่างทั่วบริเวณนะครับ นี่คือชั้นบนนะครับ ชั้นบนของเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ เป็นเรือที่ปลดระวางนะครับ เป็นเรือที่ปลดระวางแล้วนะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นเยี่ยมชมนะครับ หลังจากที่ปลดประจำการ บริเวณด้านบนนะครับ เกือบเท่าสนามฟุตบอลแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งครับ ไปด้วยกันครับ นะครับ นี่ อันนี้นะจะเป็นหอบังคับนะครับเนาะเรดาร์ของเรือนะครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้องเบิ่งเอา ของไฟฟ้าที่บอกมันก็จะมีอันนี้คือระยะนะครับนี่คือระยะของ เครื่องบินนะครับนี่เครื่องบินที่ขึ้น400นะครับ50บอกระยะนะครับเตรียมรันเวย์ ครับ โอ้ใหญ่แห้งครับนี่ ป้ายนะครับ จักรีนฤเบศร หอบังคับนะครับ สูงไงครับโอ้ ผมกับคุณก็มากให้กัน ไป พี่น้องย่างครับเป็นเวลา มอง เป็นรันเวย์เครื่องนะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวผมจังสีบอกให้ฟัง นี่ครับเดี๋ยวจังสิ ค่อยๆเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งชมวิวลงมานะครับจากด้านบน ของเรือ นะครับ นี่คือระยะ นะครับของรันเวย์ เตรียม เทคออฟนะครับ ระยะขึ้นบินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็จะเหินเวิร์นนะครับ ครับผม เพิ่งนักท่องเที่ยวพากันมาครับถ่ายรูปกันครับเทคออฟครับตัวนี้ ย่างขึ้นเนื้อครับเหมือนพาพี่น้องไปเบิ่งด้านบนครับ ไปน้ำกันครับผม อ้ายว้ายมาแล้วครับพี่น้อง เรือลูกครับ นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านโน้น บรรยากาศนะครับโดยรอบโดยทั่วๆไป ของท่าเรือฐานทัพเรือสัตหีบนะครับก็จะเป็นเรือรบนะครับเรือรบ ที่ ทั้ง กำลังประจำการอยู่แล้วก็ ปลดประจำการแล้วนะครับ นะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศด้านบนนะครับ จุดด้านบนบริเวณที่เครื่องขึ้นนะครับ เทคออฟ เป็นด้านบนครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังมาครับ ลานนะครับ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ประมาณสี่สนามวอลเลย์ครับ ไปเบิ่งทางทะเลครับ น้ำงามงามพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งครับ น้ำสวยทะเลใสครับ ด้านนอกก็จะมีเรือนะครับ ที่ปลดระวางเรือเพชฌฆาตนะครับ เรือว่าเรือเพชฌฆาตนะครับ น้ำงามครับ วิวครับพี่น้อง คือระยะทำการบินครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 200 เมตรนะครับ ระยะจากหัวเรือไปท้ายเรือประมาณนี้นะครับ สายตานะครับ เดี๋ยวข้อมูลเบื้องต้น สิพาเรือ โอเคครับ